เอาละครับ มืดครับวันนี้มืดมืดมืด <laughs> อ้าวเนื่องจากอะไรมาช่วงประมาณบ่ายโมงครับช่างก็ยุ่ง ใส่ไปเรียบร้อยครับ นี่ครับ เปลี่ยนเลยครับตัวนี้เปลี่ยนตัวเดินไปเลย มืดจะทดสอบดูนะฮะ คนขับติดเครื่อง โอเคฮะอันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยดูสิ เป็นยังไงทำงานได้หรือเปล่า โอ้โห นี่ฮะ ค่ายสอสังหาร มืดค่ำก็ทำครับ พวดจ้าด เอ้าหมุนหมุน โอ้ หมุน อ้าวโอเคฮะโอเค ก็น่าจะโอเคนะครับ นี่เลย ราคาก็ไม่แพงครับ 20,000 ต้นๆทุกวันนี้ จะมาครึ่งท่อนนะฮะเราต้องเอาฝาแล้วก็เอา ไส้มอเตอร์ ของเดิมเราโอเคครับมาเร็ว อ้าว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 วางวางวาง ครับ โอเคโอเค เนื่องจากเจ้าของก็เร่งรีบนะฮะ ช่วงนี้ ก็ต้องช่วยกันครับ ช่างก็ช่วยกัน มืดค่ำก็ต้องล่อกันมืดๆอย่างนี้แหละฮะ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ สำหรับ ไอ้เจ้าตัว ถ้าเป็นสมัย10 ปีก่อนก็ต้องถือว่าสุดยอดลำตัวของเขาแหละครับ PC 120/5 คู่แข่งกับ โกเบลโก้มาร์คที ตีคู่กันมาฮะทุกวันนี้ก็หาดูใหม่ๆยากแล้วละครับ อันนี้ป๋าก็ซื้อมาได้2 ปี สภาพก็ตามที่เห็นนี่ครับ ก็ลำบากกันหน่อย ก็ถือว่าโอเคนะฮะก็ถือว่าเราดีกว่าซ่อมครับดีกว่าซ่อม เพราะว่าอะไรทุกวันนี้ก็ ราคาก็เบาลงมากแล้วฮะ ร้านอะไรเขาจัดมาให้นะครับ 20,000 ต้นๆชุดเฟืองแต่ว่าเราต้องเอาไส้มอเตอร์ นะฮะฝาเดิมครับฝาเดิม ฝามอเตอร์นี่ใช้ตัวเดิมแล้วก็ข้างในก็จะมีบล็อกนิ้วเพจ ก็รวมๆก็คือ นั่นแหละฮะเอาไส้ของมอเตอร์ใส่เข้าไป ก็ถือว่า เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ กับความมืดที่มาปกคลุมนะฮะ เดี๋ยวช่างก็จะไปหาไต้แมงกินูนซะแล้ว หาไต้คงไต้เขียดไปแล้วครับตัวนี้ ความมืดเข้ามาครอบงำ <laughs> โอเคนะฮะ ลากันด้วยมืดๆหน่อยครับวันนี้ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามกันมาครับ ทีมงานค่ายส.สังหาร ถอดเมื่อวานตอนบ่ายครับ วันนี้1 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มประกอบเสร็จครับ รวดเร็ว รุนแรงพรวดพราด ขอบคุณและสวัสดีครับผม